สุดเด็ดวัชระ สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับพวกเราอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ในเมนู
เมนู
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 ยำแซลมอนสูตรน้ำปลาร้า
ไม่ต้องรอละ เปิดดีกว่า อุ้ยแต่ชิ้นใหญ่จุกๆเลยอะ ดู
โคตรเผ็ด อยากกินท้องมันมานานแล้ว ดีปะ
ดี ฟินอะ
ทำแบบ beauty blogger ไม่เห็นเหมือนเดิม ท้องโคตรดีเลย
ขอชิมบ้างนะ ท้องมันน่ะเหรอ เนี่ยนะ
โคตรดี บอกเลย
เหรอ
ยังเหนื่อยกว่าวะ แบบมันแบบแตกออกมาเลยอ่ะ ขอแล้วกันนะชิ้นเนี้ย ผมรู้อ่ะไม่ชอบ
รู้สึกว่ามันไป
มันแบบแน่นๆนะ เพิ่มเปรี้ยวไหม
จัดไป
โอ้แสบท้องเลย ไม่น่าห้าวเลย
บอกให้ตำแค่นิดเดียวพอ
แหม <laughs> ตอนแรกยังบอก50เมตร จุกๆเนี่ย จุกท้องเลยตอนเนี้ย
เชิญ คือดีจริง ปกติเราไม่กินปลาร้านะ แต่แบบว่าปรุงแบบเผ็ดๆอย่างเงี้ยแบบเฮ้ยกินได้เฉยอะ
เพราะยิ่งเผ็ดมันจะยิ่งทำให้มันไม่คาว มา
มา
ไปต่อ หยุดไม่อยู่ น้ำยำโคตรอร่อยเลยว่ะ
ดีมากอ่ะ อุ๊ยอยากทำขายอ่ะ สุดเด็ดวัชระ
ตัดทิ้ง ตัดทิ้ง
<laughs> ตัดออกแล้วอันเนี้ย คือแบบจะเป็นลมแล้วเนี่ยแบบ
หน้ามืดอ่ะ
อย่างเงี้ยมันหน้ามืดอ่ะ
นี่ถ้าเชื่อไอ50 เม็ดนี่ตายเลยเนี่ย
อันนี้ใส่ไปกี่เม็ดเนี่ย
ใส่ไปประมาณ
แค่20เม็ดยังขนาดนี้อะ แซลมอนเนี่ยเอาสั่งมาจาก Facebook 1 กิโล800 บาท คือเนื้อคุณภาพดีมาก ดีจริงๆทุกคน ไม่ได้สปอนเซอร์ให้เขานะ เชิญ
ไปต่อแล้วนะ หยุดไม่ได้ ความจริงต้องมีผักแก้ม
นี่ได้ผักมา
ไปนะ
ไปเลย แซ่บจริงอ่ะ บอกเลยอันเนี้ย เมนูนี้ the best เลยที่ทำมา
ให้ทำอีกรอบอ่ะ บอกได้เลย อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้
<laughs> ไป แบบเนี้ย แล้วก็แบบว่าใส่มะนาวลงไปอีกนิดนึงอ่ะ
จะเข้าตา ไม่ลืมไปว่าใส่แว่นอยู่
เฮ้ย เนื้อเริ่มสุกเลยอ่ะ ดูดิ
เออ สีเปลี่ยนเลยอะ
อร่อย แซ่บ
กินแบบนั้นมันซ้ำคนอื่นเขาหนึ่งสอง อื้อหือมันหนามากเลยอะมันแบบแน่นๆอ่ะ
ใช่แบบว่าฟินมากอ่ะ กินเนี้ยแบบกัดไปแล้วแบบอุ้ยแซลมอน เคยกินที่ตลาดนัดอ่ะ กัดไปอ่ะ
ฟันกระทบกันดังปัก
ยังแค่กระดาษ A4 ไม่ใช่ใหญ่นะ บาง <laughs> วันนี้อิ่มอร่อยแล้วแบบอร่อยมาก เป็นปลาร้าที่อร่อยที่สุดที่เคยกินมาเลยบอกเลยครั้งเนี้ยตำเก่งมากเลยอ่ะ
วันนี้ขอลาไปกับคำคมไม่เดี๋ยวไป control ปากไม่ได้ละ
<laughs> ไหนไหนมาแบบตลกไงแบบตลกไง
วันนี้ขอลาไปกับคำคม อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้
บายบาย อย่าทำอย่างนั้น